นี่แหละครับและนี่คือปัญหาที่ ผมจะออกไปข้างนอก ผมจะออกไปข้างนอกบ้านกับเพื่อนนะครับ นี่ และนี่คือปัญหาคือ เราจะออกยังไงนะครับ คือล่าสุดมันก็ อ่ามากระโดดใส่รถจน กระจกรถ แตกนะครับผมดูร้าวไปหมดไม่ใช่นะครับอันนี้ ชนก้อนหินเองนะครับโทษหมาซื่อๆแหละ อ่า แล้วเขาจะออกไปจังไหนนี่ เจ้า เจ้า เจ้าเจ้าออก เจ้าไปข้างหลังก่อนนะโอเคนะ ไปข้างหลังก่อนไปข้างหลังบ้านก่อนไล่เบิด ทางนี้อีกโอ้ย แม่งเอ้ย สูเสียกูลงไปเอาสูบอ แม่ ต้องพึ่งแม่อีกแล้วไป ไม่ให้ไปด้วย ที่ที่ไปหมานไปไม่ได้อยังเงียวเสร็จหรอเนี่ย โอ้ย ไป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 หลังบ้านไป ไป เจ้า ไปไปหลังบ้านไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปเออ เออร้อนไปร้อนไปร้อนไปเออ เดี๋ยวมันก็ไปเบิดเดี๋ยวมันก็ไปเบิด ไปหลังบ้านให้หมดเร็วเขาเจ้าไปไหนแล้วน่ะเออไปไปซัก ซัก ซัก ซักไปหลังบ้านเร็ว ซักไปหลังบ้านกับเพื่อนก่อนเร็ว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  เพื่อนอยู่ทางโน้นมึงก็จะขี่ขานยางมันไปทางโน้น ไป เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ขวาแม่ ขวาบ่แม่นทั้งรถบ่แม่นให้ขึ้นรถ บ่ได้เห็นมึงไปนำ โอ้ย เจ้า จะพ่อให้ไปด้วยก็ได้ไปอ่ะขึ้นรถอ่ะเชิญ ครับ ซอยเนี้ย เอ๊ะจังไดวะ โอ้ยกูบ่ได้ไปท่านใดท่านหรอกมื้อนี้ กูบ่ได้ไปมึงก็บ่ได้ไปแล้ววะมื้อนี้ กูจองล่างจองผ่านอยู่นี่ล่ะ มึงอย่าคิดว่ามึงจะออกบ้านในผู้เดียว มันก็จะเวลามันเราจะเปิดประตูนะครับมันก็จะโดดออกไปนอกรั้ว ยังมาม่าซอยอีก เฮ้ยคิดจะหน้า คิดจะหน้าไปคิดจะหน้าเดินเร็วๆลูกเดินเดินไปเข้ากรงนะไปเข้ากรงพูดง่ายๆกรงพองบททางนั่นนะเขาปลาด้วยนะ โอ้โห เจ้าพ่อขอร้องละไหว้ละลุกไป บ่ได้ดอกกูขวางหน้ารถไว้แล้ว มึงหยิบไปโดยบ่มีกูบ่ได้ดอก ปาติโทวะแต่ก่อนไปน้ำกันได้อยู่เดี๋ยวนี้คือไปน้ำกันบ่ได้ หัวกับว่าไก่ได้ล่ะมึงเปิดปุ๊บกูโดดปั๊บแล้ววะมึงนี่ฮึ ไม่ได้หรอก เจ้า ขอร้องละ พ่อจะออกจากบ้านนะ เจ้าเออไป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 เร็วเข้ากรงเร็วเข้ากรงเร็ว ไปเข้ากรงไปไปเข้ากรงแล้ว ไม่เอา ไม่มีใครเก่งเท่าสวยเลยเว้ย อย่า เอาไป มึงเขาบ้านฮะ เจอกูแท้ เอาเขาแล้ว แม่งเอ้ยลูกบักห้านี่แม่ นี่เขาไป เอาไปในกรง แม่ง กูอีกจับมึงไหน เข้าใจเพราะว่าต้องเข้าไปในกรงนะมันมันเป็นเวลาไปน้ำข้นเดิน มา ไปเพราะเขามันนี่ไปซื้อของฝากมาให้เข้ามา เข้ามา อ่า เหลืออีกคิดเตียหน้าผู้เดียว หนึ่งสองสามสามหนึ่ง
มึงลองอุ้มมือเดียวดูอีกนะ
แม่งเอ้ยวะ คริสเตียนาลูก มาเร็ว มาเร็ววัน มาเหลือหนูตัวเดียวแล้วลูกมาเร็ว มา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  มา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 เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้าน มึงมึง แม่งเอ้ย โอ้ยลำบากกูข้างวะ นะครับถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาด่วนนะครับที่เราจะไปทำธุระนะครับ ก็คือเราไม่ได้ไปไหนละ ก็คือถ้านัดกันไปก็คงไม่ได้ไปไหนแล้วแหละครับการออกมาแต่ละเที่ยวลำบาก